สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพาไปดูวิธีและเทคนิคการทำบันไดวนหรือว่าบันไดเวียนสำหรับบันไดที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะทางขึ้นจากชั้นล่าง ขึ้นไปยังดาดฟ้าชั้นบน บนหลังคาของชั้นหนึ่งของตัวบ้าน เราก็จะไปดูวิธีและเทคนิคการทำกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเราก็จะต้องทำลูกบันไดให้แล้วเสร็จเสียก่อนลูกบันไดก็จะมีลักษณะเป็นสามเหลี่ยมทำมุม 45 องศา คือเหล็กที่ใช้ก็จะเป็นเหล็กฉากขนาดนิ้วครึ่ง ความยาวของลูกบันไดก็อยู่ที่ประมาณ 86 เซน การตัดเหล็กฉากเราก็จะต้องตัดความยาวให้ได้ แล้วก็การเข้ามุมของลูกบันไดจะต้องเข้า 45 องศานะครับ เมื่อเราทำการตัดเหล็กได้ขนาดก็นำเหล็กมาทำการประกอบหรือว่าประกบเข้าด้วยกัน แล้วก็เชื่อมยึดติดให้แน่นสำหรับทีมงานนะครับ ก็เป็นทีมงานช่างสวัสดิ์ช่างเหี่ยวพร้อมกับผู้ช่วยน้องเกณฑ์ของเรา ไม่ว่าจะเป็นงานโครงหลังคามุงหลังคาฝ้ารอบนอก หลังคาโรงรถงานพวกนี้ต้องมอบให้กับทีมงานช่างสวัสดิ์เลยนะครับ คือขนาดของลูกบันไดคือด้านนอกนะครับ ก็จะมีความกว้างอยู่ที่ประมาณ 36 เซนปลายด้านในก็ 3 เซนเมื่อเราทำการเชื่อมเสร็จก็นำมาทำการเจียตามดรอยเชื่อมออกก่อน หลังจากนั้นเราก็นำเหล็กแผ่นหรือว่าเหล็กลายตัวนี้มาประกบด้านบน แล้วก็ทำการเชื่อมยึดติดการตัดก็ตัดให้ได้ขนาดเท่ากับเฟรมที่เราทำขึ้นมา คือลูกบันไดก็จะมีทั้งหมดอยู่ 19 ขั้น เราก็จะต้องทำลูกบันไดให้ครบทั้ง 19 ชุดด้วยกันนะครับ เมื่อเราทำลูกบันไดเสร็จเราก็จะนำไปทำการพ่นสีให้แล้วเสร็จก่อนถึงจะนำไปทำการติดตั้ง หรือว่าเราจะนำไปทำการติดตั้งถึงจะพ่นสีทีหลังก็ได้ เมื่อเราทำการเชื่อมเสร็จทีนี้เราก็จะต้องทำการเจียรอยเชื่อมที่เป็นตามด แล้วก็ลบคมของแผ่นเหล็กที่ทำการตัดมา หลังจากนั้นเราก็จะนำไปทำการติดตั้ง เราไปดูจุดที่เราจะทำการติดตั้งเสาบันไดวนกันนะครับ จุดที่จะทำการติดตั้งก็มีการฝากเหล็กสี่หุนเอาไว้สี่เส้นก็ตัดออก หลังจากนั้นเราก็จะทำการทิ้งดิ่งให้ได้อยู่ในระดับแนวเดียวกันกับราวบนดาดฟ้า เมื่อได้ระดับเราก็ทำการติดตั้งแผ่นเพจเข้าไปนะครับ แล้วก็ทำการยกเสา ติดตั้งเสาให้เขาอยู่ในระดับดิ่งที่ทำการทิ้ง หรือว่าระดับที่ทำการหาเอาไว้นะครับสำหรับเสาบันไดวนตัวนี้ปกติแล้วเขาก็จะใช้อยู่ที่ประมาณ 4 นิ้ว แต่สำหรับตัวนี้งานนี้ก็จะใช้อยู่ที่ประมาณ 5 นิ้วนะครับ เพราะว่า 5 นิ้วเขาก็จะมีขนาดใหญ่สามารถที่จะรับน้ำหนักของลูกบันได แล้วก็รับน้ำหนักของคนเวลาขึ้นลงพร้อมๆกัน เมื่อเราตั้งได้ระดับได้แนวก็เชื่อมยึดเข้ากับแผ่นเพจแล้วก็ด้านบนก็เชื่อมยึดเข้ากับราวบนของดาดฟ้านะครับ เมื่อทำการติดเสาเสร็จต่อไปก็จะทำการติดลูกบันได ลูกบันไดเราก็จะต้องใช้ระดับน้ำวางในระดับแนวนอน เมื่อได้ระดับก็เชื่อมยึดติดกับปลายเสาด้านในสำหรับด้านนอกตัวนี้ก็จะต้องหาอะไรค้ำเอาไว้ก่อน คือลูกบันไดแต่ละขั้นนะครับ ความห่างคือมาตรฐานแล้วก็อยู่ที่ประมาณ 17 ไม่เกิน 20 เซนแต่ลูกบันไดตัวนี้มีทั้งหมด 19 ขั้น ก็คำนวณหาออกมาแล้วความห่างแต่ละขั้นนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 19.3 เซนนะครับ ลูกบันไดที่เราทำการติดด้านในเราก็จะเชื่อมยึดติดเข้ากับเสาสำหรับด้านนอกเราก็จะตัดเหล็กสั้นประมาณ 20 เซนตัวนี้ แล้วก็มาค้ำเอาไว้ก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้ลูกบันไดเขาหลุดออกจากกัน เวลาเราเดินขึ้นไปทำงานก็จะเดินง่ายแล้วก็สะดวก แต่ถ้าเราติดลูกบันไดเข้าไปมากๆนะครับ ความสูงมากๆ เราจะต้องหาเหล็กหรือว่าหาเสาอะไรมาค้ำเอาไว้ก่อน ไม่อย่างนั้นเขาก็อาจจะหลุดหรือว่าอาจจะทำให้เราเกิดอุบัติเหตุได้นะครับ สำหรับเหล็กด้านนอกของลูกบันไดตัวนี้ที่เราตัดมาค้ำอยู่ที่ประมาณ 20 เซนตัวนี้ เมื่องานแล้วเสร็จเราติดราวบันไดเสร็จลูกกงเสร็จ หรือว่าลูกตั้งเสร็จนะครับ เหล็กพวกนี้เราก็จะทำการรื้อออกเหมือนเดิม เราติดลูกบันไดถึงขั้นที่ 18 19 หลังจากนั้นเราตัวนี้ถึงขั้นที่ 19 หลังจากนั้นเราก็จะทำการติดราวบนนะครับ ราวบนตัวนี้เราก็จะใช้เหล็กแป๊บขนาดนิ้วครึ่งดัดเป็นลักษณะวงกลมตัวนี้ แต่เราไม่มีเครื่องมือในการดัดนะครับ ก็ไปให้ร้านที่เขามีเครื่องมือดัดให้ หลังจากนั้นเราก็จะทำการดึงให้เขายืดตัวออก เพื่อที่จะหาองศาให้เขาโค้งขึ้นไปตามบันได เมื่อเราทำการหาองศาได้เราก็นำมาทำการตัดนะครับ เมื่อทำการตัดเสร็จเราก็จะนำชิ้นงานไปทำการประกอบหรือว่าประกบดูว่าเขาจะมีรัศมีในการโค้งตามบันไดงูหรือเปล่า เมื่อได้ รัศมีในการโค้งเสร็จเราก็ทำการเชื่อมยึดติด ถ้าจุดไหนมีลักษณะโค้งมากๆ เราก็อาจจะทำการตัดเป็นท่อนเล็กๆ ซอยขึ้นไปแล้วก็เชื่อมยึดติดกันนะครับ เพื่อง่ายต่อในการโค้งตามบันได สำหรับการติดราวบันไดตัวนี้ก็จะเริ่มจากล่างไล่ไปหาบนสุดนะครับ เมื่อเราไล่ล่างเสร็จเราก็ไล่ขึ้นไปหาบน หาองศาตัวนี้นะครับ ถ้าได้องศาก็ทำการตัดแล้วก็ทำการเชื่อมยึดติด คือราวบันไดตัวนี้ก็จะมีเฉพาะราวบน คือราวล่างไม่มี ก็จะมีลูกตั้งพร้อมกับลูกกงนะครับ เมื่อเราหาระดับได้ หลังจากนั้นติดลูกตั้งแล้วก็เชื่อมยึดติดให้แน่นเลยนะครับ ครับเมื่อทำการติดราวบนเสร็จหลังจากนั้นก็จะไล่ติดลูกกรง ลูกกรงเหล็กที่ใช้ก็มี 2 ขนาดก็คือขนาด 1 นิ้วกับนิ้วครึ่งความสูงก็อยู่ที่ประมาณ 90 เซนนะครับแต่บันไดแต่ละลูกก็จะติดอยู่ 2 ตัวสลับกันระหว่าง 1 นิ้วกับนิ้วครึ่ง หลังจากนั้นก็จะทำการเก็บงานโดยการไล่เจียรอยเชื่อมที่เป็นตามดออกให้หมดเลยนะครับ เมื่อเราทำการเก็บงานเชื่อมเสร็จ หลังจากนั้นเป็นงานสุดท้ายจริงๆก็คืองานสี งานสีก็จะทำการเก็บอีกทีหนึ่งนะครับ เมื่อเราทำการไล่เก็บนะครับ งานเชื่อมขัด ตามดพวกนี้ออกเสร็จหลังจากนั้นก็จะเป็นงานสี การทาสีก็จะไล่จากบนลงไปหาล่างสุด เมื่อลงไปหาล่างสุดก็ถือว่าเป็นอันโอเคนะครับ พร้อมที่จะส่งงานได้ การสร้างบ้านบันไดก็ถือว่าเป็นองค์ประกอบที่สำคัญของบ้านก็ว่าได้ แต่การทำบันไดแต่ละทีก็จะกินพื้นที่พอสมควร แต่ถ้าเรามีพื้นที่ในการทำบันไดจำกัดล่ะครับ บันไดวนตัวนี้สามารถที่จะตอบโจทย์ได้นะครับ ถือว่าโอเคเลยครับ บันไดวนตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะของชั้นล่างขึ้นไปบนดาดฟ้าบนหลังคาของชั้นหนึ่ง เราก็จะขึ้นไปด้านบนไปดูบรรยากาศบนดาดฟ้ากัน สำหรับด้านบนของดาดฟ้าก็ถือว่าเป็นลานบริเวณที่ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ แต่ถ้าเรามีโต๊ะสักใบนะครับ นั่งดื่มกาแฟก็จะได้บรรยากาศของธรรมชาติป่าไม้ท้องทุ่ง แต่ถ้าเป็นเวลากลางคืนล่ะครับ ชมแสงดาวแสงเดือนสุดยอดถือว่าฟินมากๆสำหรับวันนี้คลิปนี้เราก็จะต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ